วัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันหยุดพามาเที่ยว ริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาวันหยุดครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ตะวันกำลังขึ้นสูงโด่งเลย เรือสินค้า วิ่งผ่านไปโน่นสะพานอะไรก็ไม่รู้ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเช้าๆครับ อากาศก็จะสดชื่นดีแท้ มันเป็นสวน สาธารณะครับ เขากำลังมาสร้างอ่า ที่ออกกำลังกายนะครับ มาติดตั้งที่ออกกำลังกายกางเต็นท์อยู่ครับ ที่ออกกำลังกาย โน่นสะพานอะไรก็ไม่รู้ ครับผม น้ำกำลังลดครับ น้ำกำลังลด น้ำกำลังลด เรือสินค้าก็วิ่ง เช้าวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่เก้า เก้าเดือนเก้าครับ วันที่เก้าเดือนเก้า ขอให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองทุกคนครับผม <coughs> เก้าเดือนเก้าหกหกครับหกกลับหัวขึ้นก็เป็นเก้าแล้ว เรือวิ่งผ่านยังน้อยอยู่ครับวันนี้ มันเช้า แต่ก็วิ่งกันทั้งคืนนั่นแหละ แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมนะครับผม